ชิลมากค่ะ ในตอนนี้นะคะ ร้านค้าของลูกปัดโล่งเลยนะคะ เราจะไปจ่ายตลาดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนเลยละ แต่ว่า อยากได้แครอท แต่เมื่อกี้เต็มแล้ว ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เราจะไปซื้อของ เพื่อที่เราจะซื้อมาแล้วก็ขายไปนะคะ <laughs> ตรงนี้เราต้องอาศัยตรงนี้ช่วยด้วยนะ เพราะว่าเราต้องเอาหลายๆทางนะคะ ทางไหนได้เอาทางนั้นนะคะ เป็นการลงทุนที่ต้องการกำไรนะคะ มีอะไรมั่งแล้วรู้สึกว่ามือนี่ก็จะไวเหลือเกินนะคะ เพื่อนๆ คือเปิด มือเร็วกว่าตานะคะ ดูสิ ดูสิ อ้าว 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 ไม่รู้นะคะว่าทำไมนะ คือไม่รู้ว่าตัวเองเห็นแค่ไหนนะ แต่ว่ามือนี่คลิกคลิกคลิกไปแล้ว 20 20 ซื้อก่อน ซื้อก่อน ตรงนี้นะคะ ลูกปัดน่าจะลืมอะไรไปสักอย่างนะคะ คุณแกร็กนะคะ คือเพื่อนคนดีและคนเดียวของลูกปัดนะคะ ที่เรารู้จักกันตั้งแต่เริ่มเล่นเกมมาเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ลูกปัดก็ได้รู้จักเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่มาจากหลากหลายช่องทางเลยนะคะ ของทางเกมนะคะ เรากดที่รูป3คนตรงนี้นะคะ เราจะเห็น คุณแกล็กนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยล่าสุดของเรา แล้วก็ผู้ติดตามของเรานะคะ แล้วก็เพื่อนๆของเรานะคะ ที่เราอาจจะดึงเขามาจาก Facebook นะคะ หรือไม่ก็อาจจะมาจากทางที่ไหนสักที่นะคะ ที่เราไปแอดเพื่อนเขามานะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าบ้านคุณแกล็กเนี่ยเขามีอะไรขายให้เรานะคะ วันนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณแกล็ก วันนี้คุณมีอะไรขายให้ฉันไหมคะ โอเคค่ะ ฉันซื้อแล้วค่ะ คุณไม่ทันแล้วค่ะ คุณแก๊กยังทำบ้านเป็นระเบียบสะอาดเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อนๆ ไหนดูสิคะ ลูกปัดก็จะหา เจอแล้ว สังกริว สังกริว สังกริวนะคะ คุณแก๊กขา ตอนนี้นะคะ เราก็จะกลับเข้าสู่ฟาร์ม มีความสุขของเรานะคะ แล้วทีนี้นะคะ ลูกปัดก็จะมาส่งรถนะคะ เพื่อนๆนี่เลย เป้าหมายฟาร์มพลัสนะคะ เราก็เสร็จแล้วเนาะ ตรงนี้นะคะ ลูกปัดก็จะยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าลูกปัดยังไม่ได้อยากจะวางระบบอะไรมากนะคะ อยากจะให้มีเครื่องที่แบบมาลงอีกสักประมาณเครื่อง2เครื่องอะไรในลักษณะนี้ถึงจะตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมาเปิดกล่องของขวัญที่มี ผีเสื้อค่ะ ขออีก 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 ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ เป็นไงคะ ปลดล็อกธุรกิจฟาร์มด้วยนะ ดูสิ ผีเสื้อบิน โอเคมากเลย ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมืองแร่นะ การที่เราจะได้เหมืองนะ เราต้อง ใช้อันนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ น่าจะเป็นพั่วหรือเปล่า โอเคนะคะ นี่ได้ปลดล็อกคนงานเหมืองด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็นี่เลย รับรางวัล โอ้โห ดีขนาดนี้ เพชรมัน เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาหลอมแร่กันนะ ขอเปิดนิดนึง ขอเปิดนิดนึง ก็นะคะ เพชรหมดแล้วอ่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะก็จะมีแพ็กเกจนะคะ ก็คือเป็นร้านค้าเพชรนะ เป็นข้อเสนอแล้วก็ดีลประจำสัปดาห์นะคะ แล้วก็เป็นเพชรเลยนี่ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจแพ็กเกจไหนนะคะ แล้วก็สนใจแพ็กเกจไหนสามารถ ซื้อได้นะคะ เราจะได้เอามาเปิดตรงนี้กันนะ โอเค ตรงนี้ แท่งเงินของลูกปัดหมดแล้วนะคะ แร่ที่ปัดเอามานะ แต่ว่ายังมีทองคำนะ แล้วก็ แพลตินัมนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วมันก็จะหลอมทองนะ ตรงนี้นะคะเป็นอาหารวัว อาหารแกะ ปัดก็อย่างที่ว่าเลยนะคะ วันนั้นตั้งแต่ออกไปก็เข้ามาพร้อมเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เราออกไปจากฟาร์มนี้พร้อมกัน เราก็เข้ามาพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ คุณวัวค่ะ ขอรีดนมหน่อยนะคะ อ้าว เอาเลยค่ะ คุณ Lukpad คะ ฉันอยู่ในฟาร์มของคุณ ฉันจะช่วยคุณเพิ่มผลผลิตนะคะ คุณหมูขา ขอรีดเอาเบคอนหน่อยนะคะ ว้าว ขอโทษนะคะ ที่ลูกปัดไม่ได้ไปทำอาหารไว้เลยอ่ะ ตรงนี้เรางั้นเรามาให้อาหารไก่ก่อนเนาะเพื่อนๆ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ทำไมปล่อยให้เขาหิวนะเรา มาค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมานี่เลย พยายามส่งรถส่งเรือเนาะ มีเพื่อนที่เล่นกับ HayDay กับปัดนะคะ เขาก็บอกว่า Lukpad คะ เธอต้องพยายามส่งรถส่งเรือให้มากๆนะคะ แล้วก็ปั่นเวล เลเวลจะขึ้นไวแล้วเราก็จะได้โบนัสได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พยายามทำอีเวนต์อะไรแบบนี้นะ เรือของเรานะคะ ก็จะมาอีกภายใน1ชั่วโมง39นาทีนะ เดี๋ยวปัดจะดูก่อนว่าเราซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้ มีเล้าไก่ คอกวัว เล้าหมู เล้าแกะ เพื่อนๆ ปัดว่าปัดคง ปัดคิดว่าปัดน่าจะเอาแกะอีกไหม เนาะ ไม่ต้องคิดแล้วล่ะ ไม่ทันละ มือไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ทันแล้วค่ะ ขอซื้อแกะ แต่ไม่มีอาหารให้เขาเลยนะ โอเค ตรงนี้นะ เราก็จะ เอาอะไรลงได้บ้างอะ มาค่ะเพื่อนๆ ไปพร้อมๆกัน ตรงนี้นะคะ เราจะเอาอะไรลงดีอะ เอ๊ะ จำได้ว่าเหมือนมีบ้านสุนัข ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ไง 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 บ้านสุนัข บ้านสุนัข บ้านสุนัขนะ ตรงนี้นะคะ ลูกปัดก็จะเอาบ้านสุนัขแล้วก็บ้านแมวนะ คือลงไว้ก่อนนะคะ แต่ว่า เราต้องรอตั๋วนะ เนี่ยตรงนี้นะคะ เราต้องได้รอตั๋วนะ คิดว่า เรามีหรือยัง ยังนะคะ ตรงนี้ขาดนะ ไม่มีนะ แมวล่ะ อ๋อ ปัดจำได้ละ นี่ ปัดเคยดูตรงนี้ นี่ไงคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ เราจะตรวจสอบได้แล้วเนี่ย ที่ว่าปัดพูดว่าเราเอาไว้แลกอะเนี่ยค่ะ ปัดเข้าใจตรงนี้แหละ ก็คือว่าเอาไว้แลกนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้เราก็จะซื้อในราคาตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลย อ่ะ วันนี้นะ เนี่ย ผักก็ได้เติบโตเต็มที่แล้ว แล้วลูกปัด อุ๊ย พวกเราคะ เราได้โบนัสด้วยนะเพื่อนๆ นี่เลย เรามีข้าวโพดนะ แล้วก็นี่เลยต้นคาม ต้นคามเป็นต้นที่สำคัญนะ ที่เราแบบว่าเอาไว้อะไรอะ เอาไว้เนี่ย ทำเสื้อผ้าทำชุดทำอะไรอะค่ะ ใช่ใช่ จำได้จำได้ ส่วนดอกฝ้ายนี่ก็จำเป็นมากในการทำผ้าทำอะไรนะ คือจำเป็นแหละ จำเป็นทุกอย่างแหละในฟาร์มอะ วันนี้เราเข้าสวนมาแล้วเราก็ต้องทำนะ ต้องเก็บนะ แล้วรถนี่วันนี้เขาให้ทำอะไรอีกคะเนี่ย อันนี้ก็คงต้องขอความช่วยเหลือแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มีหมวกนะ แล้วก็ มีพายแอปเปิลนะ นี่เลย โอเคนะ โอเคนะคะ เราก็จะมาทำชีสกันนะ นี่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  ทำไว้ก่อน ทำไว้ก่อน ตรงนี้นะคะ ทำเบอร์เกอร์ เราจำเป็นต้องมีเบอร์เกอร์นะ เราจำเป็นต้องมีอันนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่เลย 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 ทำได้เลย นี่ไง ทำได้แล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ต้องทำน้ำตาลขาวนะเพื่อนๆ ตรงนี้ทำเค้กนี้ไปก่อนละกันเนาะ โอเค โอเค ต้องมีน้ำตาลขาวนะ อีกสักครู่นะคะ ปัดจะต้องเข้ามาอีกนะ เราต้องมีเครื่องจักรเขาจะมีเวลาบอกเรานะคะว่า เนี่ย 39 นาทีนะ 1 อันอะไรในลักษณะนี้นะ ปัดต้องปั่นอาหารหมูด้วยนะ เพราะว่า เขาเนี่ยเลย เขาไม่มีอาหารทานกันนะคะ แล้วก็ ปัดรอบก่อนนะคะเพื่อนๆปัด ได้ทำข้าวโพดเนี่ยป๊อปคอร์นธรรมดาแล้วก็ป๊อปคอร์นเนยนะคะ รอบนี้ปัดก็จะทำป๊อปคอร์นพริกนะ ปะเราไปซื้อข้าวโพดกันไม่ทันใจ ในเมื่อปลูกไม่ทันใจนะคะเพื่อนๆ เราต้องไปซื้อกันนะคะ ซื้อทันไหมเนี่ย แม่ค้าคะอย่าเพิ่งปิดร้านนะ ขายให้ด้วย ขายให้ด้วย นี่ พอเราได้ข้าวโพดมานะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆพริก โอ้ยลูกปัดดูผิด ไม่เท่าไหร่เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย เราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะ โอเค บางทีนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในรายชื่อเรานะคะ เขาอาจจะมีของที่เราอยากจะได้นะ เพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนมากนะคะ เราก็สามารถกดดูได้เลย อะไรลักษณะนี้ ก็เร็วเหมือนกันกับร้านค้าเนาะ นี่เลยค่ะ บางทีก็มี บางทีก็ไม่มีนะ เสียดายจังเลยเนี่ย ดูสิเพื่อนๆเสียดายจังเลย แต่ว่าปัดก็ยุ้งค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ หรืออยากได้ดีอะ เอาไงดีอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ยตัดใจ จริงๆอยากเอาไปหลอมนะ แต่ว่าเราอะช่องมีน้อยไง ช่องเราน้อยมากเลยอะ โห คนนี้ขายของแบบฟูมาก ปัดต้องกลับไปดู quest ที่บ้าน ว่ามีอะไรนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่า เขาอะขายให้เราได้ปะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็ จะได้ไปทำ quest ส่งรถกันไง เฮ้ย ปัดจำได้ ปัดจำได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปัดจำได้ว่า เลเวล 85 เมื่อกี้ ปัดไม่คิดละ เอาจริงๆ ปัดไม่คิดละ ไม่คิดละ ปัดจำได้ว่าเรือต้องใช้เสื้อตัวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ซื้อแล้ว คือไม่แน่ใจไง แต่คือซื้อไปแล้วอะ นี่ไงเห็นไหมเพื่อนๆ มีข้าวโพดด้วยแหละ แต่ว่าข้าวโพดหาซื้อง่ายนะคะ ก็เลยจะขอ กันร้านโล่งนะ เพราะว่าผลผลิตของเราชักช้าอึดอัดมากนะคะ ช้าเหมือนปัดเลย ของในร้านตอนนี้ช้าเหมือนแม่ค้าเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการเปิดร้านขายของค่ะเพื่อนๆ นี่ไง นี่ไง อีเวนต์รอบนี้คืออะไรอะ ลืมค่ะ ลืมนะคะ อันนี้ลืมจริงๆ ไอเทมแรกเริ่มและขาดไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ โห